ดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง มาพ้อกันอากาศมื้อนี้ แดดคันได้ออกอยู่พี่น้องมันหกโมงกว่ายังมื้อเช้าเนาะ บ่าวเพชรสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นบักเขือเลน ที่เฮาปลูกเมื่อวานนี่ ว่าสภาพล่าสุดเขาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะส่วนไอ้ข้อก็เฮ็ดหยังล่ะ ที่ละที่หดผักคือล้างถ้วยทางพุ่นน่ะ ก็ จะเอาหดผักก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องมา มาเบิ่งกันเลยต้นมะเขือเลียนเฮาพี่น้องเอ้ยอืม เออมันก็สิบ่เป็นหยังเนาะหำนี่เนาะ ซื่นเอาเด้พี่น้อง ว่ามันไปก้นมาแต่ฝุ่นเด้ใต้คลิปเมื่อวานนี่ อืม พอไปไปก้นมาแต่อยู่บังหันเนาะมันมันไปขึ้นมันขึ้นเองเลยอยู่หันบ่ได้ปลูกแต่มันขึ้นเองมันแตกขึ้นเองมันแต่ว่าต้นเก่ามันที่เคยอยู่นี่นะแดงน้อยต่ำมันหัก เลยลกถิ่มพี่น้องเอ้ย แดงน้อยกัดแลนเล่นเลย วันนี้แล้วต้นนี้มาแซมใหม่ ปลูกเมื่อวานนี่ แต่มันมันเป็นพืชปลูกง่ายเนาะนี่เห็นป่ะ ก็สดชื่นเอาเด้พี่น้อง ถือว่าติดแล้วล่ะ เพราะว่าหยังเทียดแบบนี้เพราะว่านี่เห็นบ่ห้อยมันหัก เพราะว่าสิให้มันเป็นแถวเนาะครับเนาะ ถ้ามันเป็นแถวมันก็งามบ่อยากให้มันว่างนะพี่น้องบ่อยากให้มันเป็นจุดห่างตรงนี้นะ ให้มันเป็นเรียงกันยังงาม นั่นนะต้นไม้เฮาเบาอ่อนต้นผักเฮาเบาขวาก็สิหดได้บัดนี้ เฮ้ย เครือบักบวบเฮาคือคักแต่ว่า <laughs> ขึ้นแล้วเด้เห็นบ่ เออเอาใส่มือว่านเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน อ่าพี่น้องนี่เด้ เขาเกี่ยวเมื่อวานเนี่ยเขาก็เกี่ยวขึ้นแล้วนี่เออห้ามนี่เห็นบ่ อันนี้เขาเขาเองเขาเด้นี่ นี่นี่พี่น้องเริ่มแล้วนะ นี่เห็นว่าเริ่มแล้วนี่ เขามาเขาก็เขาของเขาเองเลยนี่เห็นว่า เบิ่งดีๆเออ นี่เริ่มแล้วพันแล้วเนี่ยนะ อืมสัญชาตญาณคืออันเป็นเครือเนาะกันที่ว่าเนาะครับเนาะ เป็นพืชชนิดแบบเป็นเครือ มันก็จะไปหมดแล้วมันขึ้นมาขึ้นมา เครือบวกบวก เออออกดอกก็ได้ข้อสังเกตว่าเนี่ย เออดอกคักแล้วพี่น้องไง ต้นใหญ่ก็กันหลายเนาะครับเนาะเพราะเห็นความแตกต่างเลยพี่น้อง การเฮาแซมก็บ่แซมเนาะล่ะเนาะ เห็นความแตกต่างแต่ของว่าวคอต้นน้อยแต่ออกดอก <laughs> เออพี่น้องไง ต้นใหญ่แล้วเห็นว่ามองมองเก่ามันนะ มองบ่ได้แซมนะ มองมันขึ้นหนานะพี่น้อง แต่เบิ่งผักบุ้งเฮาบัดนี้ โอ้ ผักบุ้งเฮาเนี่ยพ่อกินแล้วพี่น้องบัดนี้ เออที่ได้จัดกับตำบักหุ่งมาเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง เอาคือมีฮอตผักกันนั่นผสมบัดนี้ เออนี่ต้นมะเขือเล่นอีกต้นหนึ่งอำเห็นบ่ นี่ต้นนี้ต้นนี้หน่อยต้นหนึ่งพี่น้องมันขึ้นเองมัน โอ้อันเฮียนเฮียนเฮาน่ะ เอาอันพากันลบอันนั้นออกน่ะ แจ่มขึ้นเลยเนาะบ่มีรูปอันมาหน้าวาดแหม แต่เก่าบ่าวเพชรไทยไปมันสิอันดำปื้อๆวันนี้เออ แจ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่แล้วก็เมียนศาสตร์เล่า เพิ่นนั่งโซเลก็ไอ้ข้อมันขึ้น หลังจากกินข้าว นี่ละสิจัดกับตำบักหุ่งมื้อนี้ <laughs> ผักชีเมื่อคืนนี่เป็นได้ได้ใส่ออมปลาดุกคักบ่
ออมอยู่นี่เด้มันลกเอาจุ่มนี่เด้มันกำลังไง
เออ พี่น้องเราย่องไรว่า ถึงจะขี้เหล้าแต่ก็ทำกับข้าวเก่งนะมันนะขอบคุณพี่น้องด้วย
ขอบคุณครับเอาผักอีตุตัวนี้
เออ ฮะ
ฮะ
จักแล้ว อิหยัง
ผักอีตุเอิ้นมันน่ะ
เออเมียน มันเคยมีเบี้ยหมองเก่ามาเนี่ยตะกี้นางมนเคยปลูกเด้ สงสัยมันยั่งบ่ อันบักทั่วพระเจ้าเนี่ย
ว่าสิเป็นบักทั่วนี่นะบัก
อืม
บักทั่วปีติบ่
เมียนบ่ปกติกับบักทั่วนะมันมันโค้งเข่าขี้หัวเนี่ยเนาะ
ครับ
เออ
บักทั่วปีก็สิขึ้นแล้ว เดือนธันวาปีหน้าถึงจะได้กิน
เอานานๆได้กินนี่ครับบักทั่วนี่
เอามันสิเอิ้นบักทั่วปีติว่าซั่นบ่นี่เนาะ
เอ อ ใส่เวลาโดดมาสั่นซะ เมียนบ่เนาะมันยาวออกมาเป็นบักทั่วฟักยาวว่ะที่ว่าเว้าผิดเด้เออคำนวณมันดอก
บ่ครับคิดว่าซื่อๆ
คิดว่า
ครับ
คาดคะเนเนาะเออคาดคะเน
ไม่ได้เห็นผลผลิต
อืม เอาพี่น้องให้น้องข่อยว่าอัน วาดว่าท่านไอ้เราลืมข้าววาดตมาหน้าวาดนะลืมข้าวให้น้องหดพักไปก่อนพี่น้อง
อันนี้ก็อีกปีหน้าก็จะได้กินเนี่ยครับ
<laughs> แต่ว่างามคือหมูเพิ่นนี่เนาะ
ครับถอดมาใส่
เออลิลลี่จ๋าทำอะไรจ๊ะ
เราจะตั้งให้ สวัสดีจ้า
<laughs> เอาพี่น้องเอาดังไฟ ดังไฟกี้อัน ดังไฟจี้เจ้าของหรือว่าหนึ่งเข่าน้อยเนาะบัดนี้ <laughs> มันเอาเฟี้ยงมาใส่หลายนี่ติดไงอันนี้มุมนี่พี่น้องเลย
เลี้ยงไว้ข้างล่างนะ
อืมอ่าพี่น้อง ต้นกล้วยข่อยคือยังงัน โค้งลงคักแต่เนาะพี่น้องมันนี่ นักนักนักหวีกล้วยเนาะ มื้อนี้ข่อยมาเด็กตะเว้นขั้นขึ้นพี่น้องเลย บรรยากาศหน้าเฮียนยามมื้อเช้า วันนี้บ่าวเพชรพามาลงมาทายโยน เล่นน้ำแดงหน่อยนะพี่น้อง อืมมาพามาเมืองเพิ่นเพิ่นมีความสุขยามมื้อเช้าเนาะ เพิ่นนะเห็นไหม <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าเบิ่งวิวภูเขาเบิ่งนกแซว นกแซวว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ บินบินว่อนแล้วก็เบิ่งเฮียนมาหน้ายามมื้อเช้าบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องให้เบิ่งเนี่ยเพิ่นว่า อันว่าเพชรลองทายเฮียนเจ้าให้เบิ่งเนี่ยมื้ออื่นเช้านะว่า น้องมานาขีดอ้อมเฮียนหมดบ่ว่าซั่น นางก็ขีดแต่พื้นนะพี่น้องส่วนมากนะ นางสิบ่ได้ขีดฝาผนังบ่ได้เพราะว่าเฮาก็ห้ามนะพี่น้องเพิ่นเลยเรามาถ่ายทางหน้าให้เบิ่งดู อ่าน้องเขาขีดว่านี่นะพี่น้องเห็นบ่ก็บ่มีห้อยขีดเด้เนาะเห็นบ่เนี่ย แต่บ่มีห้อยขีด แต่คันนางขีดนางขีดแต่พื้นมาพี่น้อง น้ำน้ำน้ำฝาผนังก็สิบ่ค่อยขีดปานใดดอกเพราะว่าพ่อแม่ก็ห้ามอยู่พี่น้อง ความหมายของป้าลุงมันก็สิคิดว่า น้องมานานี่ สิขีดข้างเฮียนขีดหยังบ่แล้วก็พ่อแม่สิห้ามบ่นะความหมายเพิ่นนะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่มีเนาะบ่มีรอยขีดเนาะ โอเคครับผม ทางข้างก็มีแต่ห้อยเก่า อ่าลบแล้วบางอันมันก็ลบบ่ออกมันเป็นสีพี่น้องเลย ทางนี้ก็บ่าวเพชรก็ ลึบไปเมื่อวานกับเบ้าคอได้เมื่อวานมันก่อนนี่เนาะ ก็ว่ากันลืม ลืมอัน อันภาพวาดออก พี่น้องก็ว่าเออถ้าลึบออกแล้วมันก็ดูสะอาดขึ้นนะบ่าวเพชร เออส่วนมากมันเขียนน้ำพื้นนี่มันพี่น้อง พอก็ให้บ่ให้เพิ่นเขียนน้ำข้างฝาผนังเฮียนนะ
เดี๋ยว
เอามันแข้งบ่ล่ะ
แข้ง แข้งลางงางอยู่
เออ เอาได้ไปเบิ่งเตาไหมเอาล่ะพี่น้องเอ้ย อืมอันนั้นห้อง มันจะแข้งแน่พี่น้อง คือว่าละเตามันเริ่มไปแล้วเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าการหนึ่งหนึ่งได้อยู่เนาะ
ครับสิบ่เกือบเป็นเป็นปีแล้วล่ะเกือบปีแล้วล่ะนี่
<laughs> เอาเตานี่ว่าแม่นถ้าโตมารอบนั่นบ่หำเนี่ย
อะ แม่นครับ
เออโตได้เราไปซื้อกับอ้ายเนาะ
ครับ
เออ ไปซื้อกับเบ้าข้อละเตาอันนี้ก็ได้ แต่เตานั่นสาวมนซื้อมาพร้อมมันลิลลี่เนาะ เออ
ใช่ดอกเอาไว้ถ่าย ขูดด้วยหนูเลย
อืม อ่าทางคนหลานคอยล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยบ่ลิลลี่ เออถูเขียงพร้อมพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นมักใส่ขาสั่นสำหรับพี่น้องเอ้ย ยามมาเช้ายามมาเช้าเขาเจ้าก็ไปให้ไปหน้าพี่น้อง อืม อันนี้ก็ล้างถ้วยสวนผักเข้าข่อยกับบ่าวข้อก็ นั่งคุยกันอยู่อั่น วงหนึ่งเข่าตะเวนก็ขึ้นงามพอดีเลยพ่อน่ะพี่น้อง อ่าตะเวนไอ้มากมากเบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งตะเวนขึ้นเหนืออันอุ้มไม้อันนี้นะมันงาม ไอ้เปรียบเสมือนว่ามันเป็นภูเขาไหม <laughs> ภูเขาเงี้ยเน่าเด้อันอุ้มยางพารานี่นะพี่น้องแดงน้อยยังมันได้ใส่ เขาเจ้าเป็นพ่อซิดแล้วบ่ล่ะพวกนั้นเนี่ย
อีกแล้ว
ซิดแล้วบ่
เดี๋ยวจะ
เออ
เราจะใส่
กันมาได้ใส่ผู้พี่น้องคนแดงน้อยคนน่ะ แดงน้อยคนเล่นลีมันเขียนในร่างคู่มือเลยพี่น้องแต่ว่ามัน มันจะเป็นสีนั่นแนวนะ เออ
ข้าวเราก็ได้แล้ว
เออจิสุกแล้วนะมันนี่เนาะ
ครับ
ว่านะพากันเรียกบางอย่างออกเนาะ
ครับ
ถ้ามันเรียกออกมันก็เป็นอันดำๆพี่น้อง ย้อนแสงจะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น บรรยากาศเนี่ยมันเศร้า เอาไม่ยังอีกนอกบัดนี้
เจ็ด
เฮ็ดหยังเนาะ
ย่างสิ้นครับ
<laughs> อยากซีนเอาบ่แม่นนั่นซีนพรีเมียมอีกว่า
ย่างครับ
<laughs> เออมันอุ่นอยากเห็นแนวกินกินเศร้าง่ายๆดิอำ เอา
ครับ
โอ้มันคือว่าละเนื้อมันเข้าตู้เย็นไว้เนาะ
ครับ
มันก็เลยอยากกันนั่นเนี่ยถ้ากระปิ้งเราพี่น้องถ้ามันมีทานบ่มันหยังดอกเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง สิ่งตอนนี้มันสุกไปบัดนี้ <laughs> เอามาขึ้นห้อยลงกลางจามบัดนี้
สิ้นต้นเดี๋ยวมัน
เอ๊ะมันสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาอุ่นเนื้อกินบัดนี้พี่น้องข่อยนะคันแซ่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำนี่ข่อยอิ่มเนี่ยครับเว้ย
ไว้อิ่มแล้วเนาะ
แม่น อืมพี่น้องอุ่นเนื้อกินพี่น้องวันนี้ อืมอุ่นป่าดูเขามาขึ้นเนาะล่ะเนาะ เอาพี่น้อง วันนี้ข่อยก็สิมาจบคลิปน้ำมันนี่แหละบัดนี้ เอาไว้พรไม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ค่ะเฮาบ่ได้ถิ่มเนี่ยมีพี่น้องมันถามว่าแนวอยู่แนวกินเก่าผู้เจ้าเนี่ยผู้เจ้าเอาถิ่มบ่คือกินแนวกินใหม่ตลอดบ่เด้ บ่ค่อยใส่ตู้เย็นไว้ยามมื้อเช้าก็มาอุ่นกินเที่ยเนาะครับเนาะแต่ส่วนมากบ่ค่อยบ่ได้ทายว่ามันเป็นกับข้าวเก่าแม่นบ่ล่ะ
ว่า ครับ ครับ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ